หน่อยลูก
ค่ะก็ตอนนี้นะคะในส่วนของซีรีส์ก็ตอนนี้กำลังจะถ่ายทำเรื่อง Girl Rules ค่ะ
เออ
อืม
ใช่ตอนนี้ก็เอ่อคิวที่สองคิวที่สามแล้วค่ะ
อ่
ครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ
า
เข้ากองวันแรกก็แซ่บสุดๆ
เออ
อ่าเรื่อง
ใช่ค่ะ
บทบาท
บทบาทเรื่องนี้มัน
ของเราเป็นยังไง character
ยังไงคะ
บทบาท character หนูนะคะ ก็จะเป็นน้องแพรวแพรวเนี่ยก็จะเป็นเหมือน feel แบบนักศึกษาศิลปะค่ะ
อ
แต่ว่าก็มาทำ
อ๋อ
่า
งานพาร์ทไทม์ที่เอ่อร้านเป็นบราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า
ค่ะ
แล้วก็มาเจอกับพี่สาวคนสวยอ่าแต่เรามันก็ปิ๊งซะด้วยไงอ่า
อ่า อ่า
เออ
ปิ๊งซะด้วย
เรื่องนี้เราลุกเหรอลูก
ค่ะ
เรื่องนี้เราลุกเลยเหรอ
เราลุก
เอ่อ
เราลุกเลยเหรอ
พูดได้เหรอคะ
คุยได้เหรอ
ก็เรียกว่า
spoil ได้ไหม
spoil นิดนึง spoil นิดนึง
ยังไงนิดนึงเออ
ก็เรียกว่าสนใจ
อ๋
อ่า
มากกว่าอ่าเรียกว่าสนใจในตัวเขามากกว่า
อ เออ
character ค่อนข้างพลิกนะเพราะเรื่องที่แล้วเราแบบแบบคุณหนูอะอะเราเรื่องเรื่องเรื่องแล้วเราคุณหนูเรื่องนี้เราเริ่มเป็นแบบสาวสู้ชีวิตอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ค่อนข้างแบบ คุณเออมันมันมันเปลี่ยนอะไรไหมจี จากเดิมเยอะเลย
คือค่อนข้างที่จะพลิก
ศิลปะ
character เพราะว่าอย่างเรื่องที่แล้วเนี่ยหนูก็เป็น
อืม
feel แบบลูกคุณหนูแหละคุณนาย
เอ
อ่า
แต่ว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นสาวแบบห้าวๆหน่อย
อ
เป็นคนแบบ
อ่า
ครับ
พูดตรงอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
เออเราต้องไปเรียนอะไรเกี่ยวกับพวกแบบศิลปะหรืออะไรอย่างเยอะมาเพื่อ
อืม
ก็มีเกี่ยวกับเรื่องกล้องค่ะเพราะว่าเออในตัวที่แพรวเขามาทำงานที่ร้านบาร์เนี่ย
มันมันติด อ๋ อ เออเออ
เขาก็จะเป็น feel เหมือนแบบว่าถ่ายภาพเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ค่ะใช่หนูก็ไปเรียนรู้วิธีจับกล้องมา แล้วก็เรียนกับกล้องหลาย ๆ แบบมากๆ
อืม
อืม
เลยค่ะ แล้วก็อย่างตอนนี้หนูก็เออมีถ่ายทำหนังอยู่เป็นของแขกสองด้วย
อ๋อ
อื ม
อย่างอย่างซีรีส์ที่ไปถ่ายแล้วหนึ่งสองตอนนี้เป็นไงครับ
ค่ะ
การทำงานการถ่ายทำของเรามันโอเคลื่นไหล smooth อะไรอย่างเงี้ยยัง
ค่ะอย่างของแขกสองกับซีรีส์เรื่องเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะต้องสลับคนละขั้วเลย
เออ เออ
เออ
แต่ว่าของแขกสองเนี่ยก็เหมือนเป็นเอออีก part หนึ่งที่แตกต่างจากเรื่องอื่นเหมือนกัน
อืม
มีความแบบทำการบ้านหนักมากขึ้น แล้วก็ใช้พลังในการแสดงแบบเยอะมากๆเลย
อืม
เออ
แต่หลายคนก็ไว้ใจการแสดงของมิ้นอยู่
โอ้ยขอบคุณค่ะก็
เออ
เออ
ชม
หนูตั้งใจแล้วก็ทำเต็มที่ทุกงานค่ะ
เออ
เรามีคู่ไหมในเรื่องเราต้องคู่กับใครหรือเราต้องรอดู
ถ้าเป็นในในซีรีส์ก็เป็นพี่พี่วิวค่ะพี่วิว
พี่วิวเหรอ
อ่าอื
เออเข้าฉากอะไรกันบ้างหรือยังลูกหรือว่ายัง
ม
ค่ะ
เข้าฉากคู่กันอะไรบ้างหรือยังเจอกันบ่อยแค่ไหนไหม
เจอกันบ่อยแค่ไหนยังไงคะ
ก็เจอเจอกันบ่อยค่ะ
อ่า
เออ
ก็เตาะเขาอยู่ไงอ่
อ๋
อ
าต้อง
อเธอ่
า
ดูไปเรื่อยๆว่าเป็นยังไงต่อ
ต้องไปต้อเขาเหรอ
เออ
เออ
ไปฝึก skill จีบ
นั่นเตาะเหรอ
เตาะหรืออะไรยังไงไหม
เตาะสิ
ก็มีเปิดมุกเสี่ยวบ้าง
อ๋อ
อ๋
อะไรบ้างไม่ใช่
มุกเดียว
อ
ไม่ใช่ค่ะ
เออ
ก็มีวิธีเข้าหาอีกแบบหนึ่งในในฉบับของแพรวเนี่ย
อื
อ๋
ม
แต่ไม่รู้ว่าเขาจะชอบไหมแต่ก็เป็น
อ
อืม
เออ
กำลังใจให้แพรวด้วยนะคะ
เออก็จะเห็นความแพรวๆของมีเขา
เออ ของการอ๋อของ
ใช่
ของของ
เรา
เห็นความแพรวๆของแพรว
ของแพลว
อ่ะใครใคร
ไม่ติดไฟ
เออ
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 เอาก็คือเดี๋ยวจะได้แบบชมน่าจะปีหน้าไหมลูกหรือว่าหรือว่า
ประมาณประมาณเมื่อไหร่คะ
ก็ประมาณเออภายในปีหน้าแน่นอนค่ะตอนนี้
อ๋อปีหน้า
อืม
ก็ถ่ายทำฝากด้วยนะคะ
เออ
อ่า